นี่ครับดังไฟแล้วนะครับ ทีมงาน เพื่อดังแอซิดบอก
ครับ จุดไฟไว้ให้ ถ้ามานอนอยู่นี่นะ มีเสียงได้ยินเสียงหมาจอก หมาจิ้งจอก
อืม
เพราะว่าหมาจิ้งจอกมันลงมาจากภูมันมาหากินอยู่แถวนี้
มากินแถวนี้จ้ะ
ทั้งพี่ก็เป็นแบบมันจะมีปะ
พวงหางไงโค้งๆอ่ะ
เออหมาจิ้งจอกหมาตัวน้อยแม่บ่อนหมาป่าเด้หมาจิ้งจอก
สุนัขจิ้งจอก
เออดึกๆมาได้ยินเสียงหอนมัน ได้ยินเสียงหมาเห่าในหมู่บ้านบ่หยังเด้หมาจอกมันเข้ามา
อืม
หมาจิ้งจอกมันเข้ามา
เจอเจ้าทินเนาะ
อืม
ก็คู่กัน
เออคู่กัน
เดี๋ยวเบิ่งลุงเฮาก่อนลุงลงน้ำละ
ไอแม่ไอแม่
จรูน จรูนรัตน์เหรอ
โอ้ตัวบักใหญ่นึงไม่เหยียบอยู่ว่างั้นเนี่ย มันนอนเหมียบ อยู่ใต้มัน
นี่ครับบรรยากาศล่าสุดนะครับนู่นนี้ก็เล่นน้ำแล้วนะครับน่าจะอาบน้ำไปเลยนะครับเนี่ยดูท่าแล้ว
ไล่มันไป เดี๋ยวลง เอ๊ะ พอใจแล้วบ่
วันนี้บ่าวนุจะนอนในสระนะครับ
จ่าเอ็ม ข้าง บัวเลย
เอา ดู skill นะครับดู skill ของลุง
ลุ้นไม้ที่สามนะครับผม
กดหนึ่งจะให้บ่าวนุนอนในสระนะครับผม
เปลี่ยนมุมครับเปลี่ยน
โนโนจะพาไปกวนโน
อยากให้บ่าวนุนอนในสระกดหนึ่ง
เจอครับผมเมื่อกี้ได้ปลาขอตัว รอลุ้นไม้สามนะครับ
อ้าวบ่ได้ดอก ลุงผมหมดแล้ว
ลุงบอกว่าเห็นปลาบ้วนอยู่ฝั่งนู้นนะครับ
มีมองบ่นี่ นุมีมองบ่พี่ชิดมีมองบ่พี่
พิชิตมีเครื่องสูบน้ำไหม
ไปเอาไป
สูบสระเลย
แน่
อีก 3 วัน
มอง
อีก3 มื้อยังได้กิน
เอาพญานาคลงดีกว่ามั้ง
สูบซิ่งใช่ไหม
ครับ
โอ้ตรงใจนุน่าจะได้ทำตาม FC บอกนะผมนะ
เฮ็ดหยัง
โอ้200,000 แล้วเหรอครับ
นอนในสระน้ำ
โอ้เหรอ
ไปก็มัก
กดหนึ่งนอนในสระน้ำ
โอ้สวยครับสวยรอบนี้สวย
โอ้ยบักหอยหลายหลายไหม เอามือเท้าไปบ่ต้องอย่างเลยไม่แต่บักหอย เท้าไปยังได้กระติดนะแม่
ตอนนี้ลุงกำลังดูปลา
หอยหยังนัว
ตามลงเลยบอก เอาลงเลยบอก พี่บอกให้คุณตามลงเลย
ตอนนี้ล่าสุดลุงดึงขึ้นมาแล้วนะครับลุ้นไปด้วยกันว่าจะติดปลา
หมุดปลงแล้วน้ำตื้นๆ รอรักใต้ต้นกระโดนมาน่ะ
ผมซูมไปหน่อย
ลุงพันธุ์ รอรักใต้ต้นกระโดนมาน่ะ มองมองอยู่ต้นกระโดน ก้อย
โอ้ ไม่ติดนะที่สามไม่ติดมา ว่าต้องใช้พญานาคนะครับโดดเลย โอเคครับผมคลิปนี้ขอฝากเพียงแค่นี้
ถึงกับลาบปลาเนาะ
ยังไม่ได้ปลานะพี่น้องครับ
หาบ่วงหนูมาใส่นี่คือสิได้ขัวเว้ย
ชัดอยู่เนาะพอผมซูมกลัวว่าจะไม่ชัดนะครับ
อื่นบ่ แก้ว มันอยู่เหงือกป่ะ
นี่ครับทีมยูทูบเบอร์เราก็อยู่บนฝั่งนะครับแต่ละท่านก็ไลฟ์สดทำคลิปนะครับ
กัปตันดัมซิ่งอยู่ครับไลฟ์สดอยู่ครับ
โกโก้ไลท์ก็ไลฟ์สดอยู่ค่ะทุกคน
โกโก้ไลฟ์สดอยู่ครับสวัสดีครับ
หัวหน้าเพจหัวหน้าเพจ
มาครับ
ผมนี่ว่าเข้าได้เขายืนอยู่นี่ เบิ่งเขายืน
ขี้ตมลึกนะพี่น้องนะ
มันอยู่ลง
ตรงกลางสระขี้ตม
เอาพอฟื้นเดี๋ยวเต็นท์มาแล้วนะครับ ยังนี้ยังนี่
โอ้
เก้าอี้ป่ะ
อุปกรณ์
อ๋อ
อุปกรณ์
ตัดยังดีมือเอาอยู่
นี่ครับบรรยากาศล่าสุดนะครับ
ปลาคือสิ่งที่พวกเราควร มันเป็นอาหารของพวกเรานะแต่มันไม่ใช่ ยังไง กินปลานะครับ ทุกคนต้องมีคนไม่กินปลากับทุกคน การกินปลามันไม่บาป
กัปตันไปเอาเลยอะ
แมวหอยลุงหาไม่เจอครับ
ฮะ
ตกน้ำไปแล้วครับ
หอย
หอยลุง
อ๋อหอยลุง
ตกไปนู่นเลยฮะ
เอ้ยนี่มันเหมือนดินเหนียวเลยอะ
ใช่ครับ
เหมือนดินน้ำมันเนี่ย
เอาหอยให้ลุงมาครับ แต่ว่าปรากฏว่าหาไม่เจอนะลุงโยนขึ้นมาตกน้ำนะ
เราไปดูฝั่งนู้นนะครับ จิมก็ไลฟ์สดอยู่นะครับ
สวิกนะฮะคุณสวิกนะฮะผมไม่ได้จ้างผม
แอดแอนอยากบอกทุกคนนะ เวลาลุงแกไปยืนใกล้ผู้ชายคนไหนนะ ไม่มีใคร นี้ลุงได้เลยนะจะบอก ลุงสังเกตมาหลายรอบแล้วเวลาไปออกพื้นที่ที่ไหน
แห่ไรดัง อยู่ ความมีรัก
ไหนวะลุง
ดีใจด้วยขอบคุณมากๆครับนะ นี่
ตื่นคนมาวะ โอ้
โอ้
กัปตันกัปตัน
ลุงได้ปลาขอนะครับ
กัปตัน กัปตัน
โอ้ เดี๋ยวไปเก็บปลาก่อนนะ
ครับผม ไม่คอไม่คอ อันนี้ปะนิน
น้องนินนะน้องนินมาแล้วฮะ
นี่นะครับ
นี่ฝีมือลุงฮะ
แจ๋ว น่าทาน
ครับ ได้มาหนึ่งครับพี่น้องครับ
โชว์หน่อยโชว์หน่อย
ได้มาหนึ่งตัวแล้วครับ วันนี้นะตัวใหญ่เลยล้นกล้องเลยนะ
เอา
ยังมีอีกครับยังมีตัวหนึ่ง
เอา นู่นนี่ทำให้ตื่นเต้นหรือเปล่า
มาก็200,000ละวันนี้ อ๋อขอบคุณมากเลยนะครับนะ
เอาแม่ไหม
ฮะ
จ่าเอ็ม น้ำ เออ
ตาดีอยู่ โยนเลยโยนเลย
โอ้มันลงใส่หน้าผากนะครับเด้อ
นี่ถ้า10 โมงแล้ว
เออหน้าผากเจ้าอ่อนแล้ว
นี่นะครับ
เกิดมา น้อยลายจน
ครูอยู่เสครูอยู่เส นี่นะครับได้มาแล้ว 2 ตัว
ดีใจด้วยนะฮะดีใจ แน่นอนครับ โอ้โหนะครับ
ตัวไม่เท่าไหร่
อ๋อพอดีครับ
พอได้พอดีปิ้งเนาะ
ครับพอดีสำเนียง
เหยียบเกลือเนาะ
เนียนโอ้หมูแรงยาว